มาค่ะ ป้านาลีจะทำไข่ตุ๋นไข่มดแดงค่ะ ไม่อยากเอาไปทำเป็นไข่เจียวเนาะ ไม่อยากกินน้ำมันก็ใช้วิธีนี้เนาะ โอ้ ทุกคนทำไมไข่เขามีดำๆ ไม่รู้ ไข่เขามีจุดดำๆ ต้องเอาออกไหมทุกคน แต่มันอยู่ในไข่เนาะ คงไม่เป็นไรหรอกเนาะ จุดดำๆ นาลีก็จะตีไข่ ใส่ไข่ไปสามฟองนะทุกคน อยากกินอ่ะ อยากกินไข่มดแดง ไม่ใช่อยากกินไข่หรอกเนาะ แล้วนาลีจะทำแบบออร์แกนิกเลย จะไม่ใส่พวกอะไรนะ พวกเครื่องปรุงรสอะไรอะ อยากใส่น้ำปลาร้าไปด้วยซ้ำเนาะ <laughs> ใส่สามฟองทุกคน กลัวว่ามันจะเยอะไป ไข่มดแดง 50 บาท ไข่ลงไปแล้วนะทุกคน ไม่อยากใส่น้ำ อยากให้มันแบบตุ๋นๆ ข้นๆ แล้วก็ใส่ผักลงไป ใส่เกลือนิดนึงเนาะ แต่เนี่ยอยากกินแบบจืดๆ อะ อยากเป็นสูตรดั้งเดิม เป็น original ของเขาเลยอะ โอเค แค่นี้แล้วก็เอาไปตุ๋นเนาะ ควรใส่น้ำไหมคะทุกคน นาลีทำกับข้าวไม่เป็นนะ แต่ทำเป็นแต่อะไรง่ายๆ แบบนี้แหละ แค่นี้ก็พอเนาะ จริงๆ นะ มีเพื่อนแนะนำให้เอาไปเจียว ไข่เจียวนะ แต่ว่านะไม่อยากกินน้ำมัน เพื่อสุขภาพเรา โอเค แค่นี้ รอตอนว่านาลีเอาไปนึ่งแล้วเนาะ ว่าหน้าตาเขาออกมาเป็นยังไง รอดูนะคะทุกคน ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ รอดูตอนต่อ